วันนี้พลาดไม่ได้
ทำไมคะ
อ้าวเพราะมันอยู่ใกล้มากๆใครที่อยู่กรุงเทพโอ้ยรับรองว่าคุณเดินทางไม่ไกล
ค่ะ
แล้วยิ่งถ้าใครอยู่ที่จังหวัดนี้โอ้ยิ่งใกล้ใกล้
ค่ะ ใกล้ขนาดไหนคะคุณชนะ
<laughs> ก็ใกล้ถึงขนาดที่ว่าอยู่ตรงนี้นี่เองจังหวัดนครปฐม
ไหน นครปฐมใกล้มาก
ใกล้มากครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวจะไปตลอดกินกันร้านนี้ขายมานานแล้วนะประมาณสักแปดสิบหกปี
ค่ะ หูยขายมานานยังไม่หมดอีกเหรอ
<laughs> ไม่ใช่ขายแบบว่าให้ได้หมดภายในไม่กี่วันแต่ว่าที่ขายมาอย่างยาวนานเนี่ยเขาขายต่อเนื่อง
อ้าว มีตำนานความอร่อยอ๋อ
ถูกต้องอ้าวไปติดตามกันเลยกับร้านร้านนี้ในช่วงของตลอดกิน
ตะลอนกิน
สนับสนุนโดย All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก ตลอดกินวันนี้เรายังอยู่กันที่จังหวัดนครปฐมนะจ๊ะมาพร้อมกับรถคันนี้ของผมนะครับ All New Isuzu D-Max Highlander รถเก๋ดีไซน์เท่เหมาะกับไลฟ์สไตล์ยุคปัจจุบันกับกระจกบังลมหน้า ไอ อาร์ Cut กระจกหน้ารถที่ช่วยกรองรังสีอินฟราเรดป้องกันรังสี ยู วี เอ และ ยู วี บี ลดอุณหภูมิในห้องโดยสารของคุณตลอดการเดินทางบนท้องถนนเลยทีเดียวล่ะครับ และเป้าหมายของเราในวันนี้นะครับมีชื่อว่าร้านตั้งฮะเส็ง <laughs> ตั้งอยู่ในย่านตลาดของจังหวัดนครปฐมนะครับร้านนี้เขาบอกว่าทีเด็ดเหมือนกัน <laughs> ชื่อดังด้วยในจังหวัดนครปฐมเพราะฉะนั้นตลอดกินพลาดไม่ได้ไปกันเลยดีกว่าครับ
อ๋อตลอดกินตลอดกินไทยนะออกแล้วพรุ่งนี้เธอขายดีขายดีแน่นอน
ส้มโอหวานข้าวสารขาวลูกสาวงาม
ลูกสาวสวยไม่ใช่เหรอ
เดี๋ยวนี้ผมเป็นลูกสาวงามแล้วจ้ะเอ๊ะไม่รู้อะไรเป็นลูกสาวงามแล้วจ้ะ
ตั้งฮะเส็งนี่ไงร้านที่เป็นเป้าหมายปลายทางของเราถึงแล้วอย่ารอช้าเข้าไปเลยดีกว่า โอ้ย กลิ่นหอมมากสวัสดีครับ <laughs> พี่อ้อหรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ
ตั้งฮะเส็งชื่อนี้ได้มายังไง
อากงเป็นคนตั้งเมื่อ แปดสิบหก ปีที่แล้ว
โอ้อยู่มานานมาก
ใช่ค่ะ
โอ้แสดงว่ารสชาตินี่ต้องอร่อยถูกใจไม่งั้นขายไม่ได้นานตั้งแปดสิบหกปีเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมติดตามให้ได้ในตลอดกินวันนี้นะจ๊ะ พี่อ้อจ๋า
ค่ะ
วางเรียงรายเต็มไปหมดน่ากินน่าทานทั้งหมดเลยนะ
ค่ะ
โอ้ยเพราะฉะนั้นมาที่นี่เนี่ยเห็นบอกว่าเป็นเป็นจานที่ต้องสั่งเป็นเมนูที่ต้องสั่งก็คือข้าวหมูแดง
ใช่ ข้าวหมูแดงอากงอะค่ะเขาเป็นคนคิดค้นสูตรขึ้นมาคือเราก็หมักแบบเป็นสูตรโบราณของทางร้านเราอืมใช่เป็นสูตรอ่าใช่ค่ะ
อืม สูตรเด็ดเคล็ดลับ พี่อ้อบอกพูดได้แค่นี้จริงๆ
อ๋อ
<laughs> สีสันน่ากินน่าทานนะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวลองทานดู โอ้คือมันจะได้มีรสชาติเค็มๆนิดนึง อืม อืมอืม เฮ้ยคุณผู้ชมอร่อยเฮ้ยผมชอบตัวหมูนะมันนุ่มอ่ะ
ค่ะ
เออทำออกมาได้นุ่มนิ่มแล้วก็มันหอมหอมน้ำราดแล้วก็อย่างที่บอกเห็นบอกว่าหมูแดงเนี่ยกว่าเราจะทำออกมาได้เราพิถีพิถันใช่ไหม
ค่ะ ใช่ต้องหมักใช่ค่ะ
อีกเมนูที่บอกว่าขายมานานแล้วก็เป็นเมนูชูโรงของที่นี่คือข้าวมันไก่เหรอ
ใช่ ข้าวไก่ใช่ค่ะเป็นไก่บ้านนะคะไม่ใช่ไก่เนื้อก็คือไก่ไก่สาวๆไก่รุ่นๆอ่าใช่เนื้อมันจะไม่เหนียว
อ๋อ อ่า อ๋อไก่รุ่นรุ่นไก่สาวๆอุ้ยพูดขนาดนี้เลยอย่ารอช้า
อ่าใช่ค่ะ ค่ะ
เอาชิ้นส่วนตรงนี้แหละ อืม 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 ข้าวมันไก่ ผมชอบมากเลยนะอันนี้อยากจะถามจริงๆเรามีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงพอจะสักนิดนึงได้ไหม
ก็เอารากผักชีแล้วก็กระเทียมพริกไทยไปผัดผัดให้หอมแล้วเราก็หุง
อืม อืม อ๋อ เออ
หุงแบบไม่ไม่ไม่เช็ดน้ำนะคะหุงให้แบบว่าให้มันน้ำมันแห้งมาเองใช่
เออ โอ้ยแต่หุงแบบนั้นยากนะ
ก็ค่ะก็
ถ้าทำผิดวิธีมันไหม้เลยนะ
ที่ ที่บ้านทำได้ที่ร้านทำได้
นี่ไง
ค่ะ
สูตรเด็ดเคล็ดลับจริงๆ
ค่ะ
พอดีข้าวมันมันหอมแล้วกินกับไก่ที่แบบว่ามีความหนุบมีความเด้งของตัวเนื้อ
ใช่
<laughs> แล้วก็มีน้ำจิ้มที่มันตัดเลี่ยนพอดีโอ้โหบอกเลยเผลอๆจานเดียวไม่พอ <laughs> อร่อยครับ แล้วร้านนี้นะเขาไม่ได้มีเฉพาะข้าว <laughs> ก๋วยเตี๋ยวเขาก็มี
ใช่ค่ะ
อยากให้ดูนี่ น่องเป็ด โอ้โหนี่คือเป็นเป็ดตุ๋นใช่ไหม
ใช่ค่ะเป็ดตุ๋น
โอ้โหน่ากินน่าทานมากๆเอ้าเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตนะ
ค่ะ
อ่า กินแล้ว อืม อืม โอ้ยต้องบอกเลยนะครับว่าก๋วยเตี๋ยวเป็ดของที่นี่อร่อยกลมกล่อมครบทุกรสจริงๆเลยล่ะครับซึ่งนอกจากเมนูก๋วยเตี๋ยวเป็ดที่นี่แล้วร้านนี้ยังมีก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูซึ่งทางร้านปั้นเองกับมือสดๆทุกวันเนื้อลูกชิ้นแน่นๆบวกด้วยลูกชิ้นปลาแสนอร่อยตบด้วยหมูสะเต๊ะเนื้อนุ่มๆเคี้ยวเพลินๆรู้ตัวอีกทีก็หมดไปหลายไม้แล้วล่ะครับโอ้ยฟินเวอร์ บอกเลยว่าอร่อยทุกเมนูแต่อยากถามราคาคุณผู้ชมเองก็น่าจะอยากรู้ว่าเอ๊ะแต่ละอย่างแต่ละอย่างราคาเท่าไหร่เอาอย่างแรกที่เราทานไปข้าวหมูแดง
ค่ะ ค่ะ ก็ถ้าทำเป็นธรรมดาก็สี่สิบบาทค่ะถ้าพิเศษก็ห้าสิบห้าบาท
พิเศษก็คือห้าสิบห้าข้าวมันไก่ละครับ
สี่สิบบาทค่ะ
สี่สิบบาทพิเศษ
ค่ะพิเศษห้าสิบห้า
ห้าสิบห้าราคาเดียวกันเลยก๋วยเตี๋ยว
ใช่ค่ะใช่ค่ะ ก๋วยเตี๋ยวก็ถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็ดเอ่อสี่สิบ
ก๋วยเตี๋ยวเป็นสี่สิบ
ค่ะถ้าเป็นก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นหมูลูกชิ้นปลาสามสิบห้า
เฮ้ย
ค่ะ
ราคาย่อมเยา
ค่ะ
<laughs> แล้วหมูสะเต๊ะจานนี้
อ่า จานเล็กสิบสองไม้หกสิบบาท
อืม อ่า
อ่าแล้วก็ร้อยบาทยี่สิบไม้
โอ้อ้าวคุณผู้ชมจะไม่มาได้ไงของดิบของดีอร่อยอย่างนี้แถมราคาก็ดีอีกต่างหากนะครับ
อ่าค่ะ
และสำหรับการเดินทางมาร้านตั้งฮะเส็งนั้นก็ไม่ยากนะครับจากกรุงเทพวิ่งเข้ามาถนนหน้าพระลานเลี้ยวเข้ามาที่ถนนพญากงเลียบคลองเจดีย์บูชาวิ่งไปอีกสักพักนิดเดียวเท่านั้นแหละก็จะเห็นร้านตั้งฮะเส็งอยู่ทางซ้ายมือแล้วล่ะครับสามารถจอดรถฝั่งตรงข้ามได้เลยนะ มาชิมถึงที่นี่แล้วอร่อยจริงๆคุณผู้ชมครับเพราะฉะนั้นตามธรรมเนียมมันเนาะ <laughs> ตลอดกินของเรานะครับมอบให้เลยกับผ้ากันเปื้อนไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง เอช ดี ให้กับพี่อ้อเอาไว้เป็นที่ระลึกนะครับขอบคุณนะครับพี่อ้อครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะค่ะ
มอบให้เลยครับ <laughs> สำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณ All New Isuzu D-Max Highlander นะครับที่พาผมมาอิ่มอร่อยกันถึงที่จังหวัดนครปฐมกับร้านนี้ <laughs> ตลอดกินมากินถึงที่นี่แล้วต้องขอบอกเลยว่าอร่อยจริงเด็ดมาก อร่อยจริงเด็ดมาก
ค่ะ
เด็ดทุกเมนูผมพูดแบบนี้ดีกว่า
โอ้โหเออแล้วเป็นร้านในตำนานไงอย่างที่บอกแล้วว่าความอร่อยเขาก็มีการรักษาคุณภาพความอร่อยตั้งแต่ตอนนี้ยาวนานมาแปดสิบกว่าปีอย่างที่คุณชนะบอกมีโอกาสก็แวะเวียนไปลองทานกันได้นะคะ
อืม ใช่